YouGov บริษัทวิจัยตลาดและวิเคราะห์ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตระดับนานาชาติของประเทศอังกฤษ ได้มีการจัดอันดับประเทศที่มีความรักชาติมากที่สุดในปี 2024 ซึ่งผลปรากฏว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 4 ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับกลายมาเป็นประเด็นถกเถียงกันในหมู่ชาวอาเซียน โดยเฉพาะชาวเวียดนามเองที่ไม่ติดอันดับในการสำรวจครั้งนี้ ต่างก็ได้มีการมาถกเถียงกันว่า เพราะอะไรเวียดนามถึงไม่ติดอันดับ รวมถึงยังมีการตั้งคำถามด้วยนะครับว่า ประเทศอย่างจีน ญี่ปุ่น หรือว่าเกาหลีอยู่ตรงไหนในการสำรวจครั้งนี้ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 ถือว่าเป็นผลสำรวจที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันเองอย่างมากในหมู่ชาวอาเซียนนะครับ เมื่อทาง YouGov บริษัทวิจัยตลาดและวิเคราะห์ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตระดับนานาชาติของประเทศอังกฤษ ได้มีการทำแบบสำรวจเรื่องเกี่ยวกับประเทศที่มีความรักชาติมากที่สุดในโลก ทั้งนี้นะครับทาง YouGov ได้มีการรวบรวมคำถามที่มีการถามว่า คุณคิดว่าประเทศของคุณนั้นเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกใช่หรือไม่ ซึ่งทาง YouGov เองนะครับได้มีการระบุถึงคำถามดังกล่าวว่า เป็นปัจจัยที่ระบุถึงความรักชาติในการสำรวจครั้งนี้ ซึ่งผลการสำรวจและการรวบรวมสถิติดังกล่าวนะครับ ผลปรากฏว่า ชาวสหรัฐอเมริกาจำนวน 41%ได้ตอบคำถามนี้ว่าประเทศของตัวเองนั้นเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งเป็นอันดับที่ 1 ของโลกนะครับ ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ได้แก่ประเทศอินเดีย ซึ่งพวกเขาตอบคำถามนี้เป็นจำนวน 36% ในขณะที่อันดับที่ 3 ครับ ชาวออสเตรเลียได้มีการตอบคำถามว่าประเทศตัวเองนั้นเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกจำนวน 34% อันดับที่ 4 ได้แก่ซาอุดิอาระเบีย 25% ซึ่งก็เท่ากับอันดับที่ 5 นั่นก็คือประเทศไทย ซึ่งได้ตอบว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกจำนวน 25%เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับยังมีประเทศในอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์ตอบ 15% อินโดนีเซีย 14% สหราชอาณาจักร 13% เดนมาร์ก 13% และมาเลเซีย 11% ซึ่งตอบว่าประเทศของพวกเขานั้นเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลก และนอกจากนี้นะครับจากข้อมูลยังได้มีการระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า จากแบบสำรวจคนไทยจำนวน 72% นั้น ได้มีการระบุว่าเต็มใจที่จะต่อสู้เพื่อประเทศของตัวเอง ทางนี้นะครับทาง YouGov ได้มีการระบุและนิยามคำว่ารักชาติไว้ดังนี้นะครับ ความรักชาติคือความรู้สึกถึงความรัก ความภักดี ความจงรักภักดี การสนับสนุนหรือความภาคภูมิใจที่มีต่อประเทศของตน ความรักชาตินั้นเกี่ยวข้องกับความผูกพันกับบ้านเกิด ประวัติศาสตร์ การเมือง วัฒนธรรม หรือชาติพันธุ์ นอกจากนี้นะครับทาง YouGov ยังได้มีการอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ามีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อระดับความรักชาติในแต่ละประเทศ ประการแรกคือความคิดที่เหมือนกันของผู้คนเกี่ยวกับหลักการที่กำหนดชีวิตของพวกเขา ผู้ที่เห็นด้วยกับความรู้สึกของสาธารณะและวิธีปฏิบัติของรัฐบาล มีแนวโน้มที่จะมีความรู้สึกรักชาติมากกว่า นอกจากนี้ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย เนื่องจากประชาชนจะรู้สึกภาคภูมิใจในความสามารถของชาติตนที่สามารถปกป้องพวกเขาจากอันตรายได้ ปัจจัยต่อมาคือเรื่องของความมั่งคั่ง เนื่องจากประเทศต่างๆ เป็นที่นิยมในหมู่พลเมืองของตน หากสามารถให้และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เพลิดเพลินกับความมั่งคั่ง เมื่อความมั่งคั่งและความปลอดภัยนั้นไม่เพียงพอ หรือว่าไม่มีเลย เราก็มักจะเห็นผู้ลี้ภัยที่แสวงหาสภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่าในประเทศอื่นๆ บางคนเชื่อว่าพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย เป็นภัยคุกคามต่อความรักชาติ รวมถึงวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย ครับผมนั่นก็เป็นคำนิยามของคำว่ารักชาติที่ระบุโดย YouGov นะครับ สำหรับส่วนของประเทศไทยนะครับ ในส่วนของมุมมองของชาวต่างชาติ ซึ่งชาวต่างชาติมักจะมองความภาคภูมิใจในชาติของคนไทยนั้นอยู่ในแง่บวก ซึ่งเราเองก็มักจะได้พบเห็นข้อมูลเหล่านี้บ่อยครั้งในโซเชียลมีเดียต่างๆในปัจจุบัน โดยชาวต่างชาติเหล่านั้นนะครับ มักจะชื่นชมถึงความเคารพที่คนไทยมีต่อวัฒนธรรม ศาสนาและขนบธรรมเนียมของตนเอง ซึ่งหลายๆ ครั้งนะครับ นักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนประเทศไทย ซึ่งพวกเขามักจะพบกับการต้อนรับและความเป็นมิตรของชาวไทย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจในชาติของคนไทย และนอกจากนี้นะครับ บ่อยครั้งเราจะเห็นการแสดงความคิดเห็นตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ถึงความชื่นชมในเรื่องของความภูมิใจในตัวเองของคนไทยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ประเทศไทยมีมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย การมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็ง การเป็นเอกราชจากการล่าอาณานิคม และรวมถึงประเพณีและประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนาน และนอกจากนี้นะครับยังมีการชื่นชมจากชาวต่างชาติ ในเรื่องของความงดงามทางธรรมชาติ การท่องเที่ยวและรวมถึงนิสัยใจคอของคนไทยอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนะครับก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่ชื่นชมความภูมิใจในตัวเองของคนไทย ไม่ว่าคนไทยนั้นจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม โดยผลสำรวจของ YouGov นี้นะครับได้มีการเผยแพร่ในเพจ Southeast Asia Stat และรวมถึงใน Instagram Southeast Asia News ซึ่งก็ได้มีชาวอาเซียนเข้ามาพูดถึงกรณีนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับว่ามีมุมมองของชาวอาเซียนหลายท่านที่ได้บอกว่าไม่แปลกใจยังไงไทยก็ติดอันดับอยู่แล้วรวมถึงได้มีการตั้งคำถามจากชาวอาเซียนโดยเฉพาะชาวเวียดนามนะครับว่าทำไมเวียดนามถึงไม่ถูกจัดอันดับในการสำรวจครั้งนี้และนอกจากนี้นะครับยังมีประเด็นที่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องประเทศจีนว่าทำไมจีนนั้นไม่ได้ติดอันดับในครั้งนี้ด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะมีการสำรวจถึงความรักชาติของชาวเวียดนามหรือว่าชาวจีนหรือไม่ก็ตามประเด็นนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันในโซเชียลมีเดียกันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันสักนิดนะครับยกตัวอย่างความคิดเห็นแรกครับได้มีชาวอาเซียนท่านหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นชาวเวียดนามนะครับได้มีการตั้งคำถามไว้ว่าผมเชื่อว่าเวียดนามเป็นประเทศที่มีความรักชาติมากที่สุดในอาเซียนแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเวียดนามถึงไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับนะครับว่าเป็นเพราะเวียดนามนั้นถูกแยกออกจากส่วนลึกภายในทั้งเวียดนามใต้เวียดนามกลางเวียดนามเหนือนั้นมีความแตกต่างทางความคิดและวัฒนธรรมการเมืองคนเวียดนามพออยู่บน TikTok หรือว่า Facebook ก็กลายเป็นมีหลายกลุ่มซึ่งแต่ละกลุ่มก็แบ่งแยกภูมิภาคและรวมถึงแบ่งแยกเชื้อชาติภายในเวียดนามด้วยกันเองในขณะที่ท่านต่อไปครับท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงประเทศมาเลเซียนะครับว่าถ้าคุณได้เห็นมาเลเซียอยู่ในรายการสำรวจนี้ข้อมูลมันก็ไม่ถูกต้องแล้วล่ะคนส่วนใหญ่ของพวกเขายังไม่สามารถพูดภาษาของพวกเขาเองได้เลยพวกเขาจะติดอันดับแบบนี้ได้อย่างไรถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ใกล้กับอินโดนีเซียที่หมกมุ่นและบ้าเกี่ยวกับชาตินิยมก็ตามในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามแบบสั้นๆไว้นะครับว่าแล้วจีนและเกาหลีเหนือล่ะซึ่งก็ได้มีผู้เข้ามาตอบกลับนะครับว่าพวกเขาเป็นคอมมิวนิสต์และพวกเขาถูกบังคับให้ปฏิบัติตามกฎในขณะที่อีกท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับนะครับว่าชาวจีนไม่ได้รักชาติมากนั่นคือการโฆษณาชวนเชื่อแบบตะวันตกที่ทำให้ผู้คนคิดแบบนั้นถ้าคุณนึกถึงชาวจีนจริงๆแล้วพวกเขามีความสุขมากถ้าพวกเขาได้ออกจากประเทศจีนและได้ไปที่อเมริกาหรือว่ายุโรปพวกเขาจะไม่ขับรถจีนแต่พวกเขาจะขับเบนซ์ เล็กซัสหรือว่า BMW พวกเขานั้นรักชายตาสีฟ้าชาวยุโรปพวกเขาแฮปปี้ที่จะเดินอยู่ในปารีสและใช้ iPhone สีทองในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็ได้เข้ามาตั้งคำถามถึงประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะครับโดยเขาได้ถามว่าญี่ปุ่นและเกาหลีใต้คงนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมห้องซึ่งก็ได้มีชาวอาเซียนท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับว่าญี่ปุ่นบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่2หลายๆคนต่อต้านการรักชาติและครูหลายคนก็ปฏิเสธที่จะเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติเอาละครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับโดยท่านนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่อินโดนีเซียอันดับไม่ได้สูงประเทศของเรามีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่4ของโลกพวกเราอยู่กันแบบสบายๆโดยเฉพาะในโซเชียลที่หลายๆคนกำลังดูถูกประเทศตัวเองในด้านต่างๆ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ